สวัสดี เอ ฟ ซี ผู้ติดตามฮ่องเต้รถยกละเอียดและ ช่อง YouTube ปทุมรัตน์แทรกเตอร์นะครับ กับวันเช้าวันที่สี่นะครับสี่ วันเสาร์ที่สี่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ จะส่งรถนะครับ บี ยี่สิบเอ็ด ขอบพระคุณ ลูกค้าทางจังหวัดลพบุรีนะครับผมไปต่อก็ขอให้ได้กำไรเยอะๆนะครับ วันนี้มาแนะนำรถในร้านนะครับผม คันแรกนะครับ เป็นรุ่น คูโบต้ารุ่น M นะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับผม ยางดีนะครับ ปีห้าสองนะครับ คันนี้นะครับตัวรถใบดันนะครับ เครื่องเกียร์ระบบดี เล่มพร้อมชุดโอนปีห้าสองตัวรถใบดัน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม คันที่สองนะครับ คันที่สองเป็นคูโบต้ารุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เล่มปีห้าห้านะครับผม อุปกรณ์สองชิ้นนะครับยางเต็มๆสี่เส้นนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ คันต่อมานะครับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เล่มปีห้าสี่นะครับ เล่มปีห้าสี่นะครับคันนี้ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบดันผานพวนเหมือนกันนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ คันต่อมาเป็นคูโบต้ารุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับคันนี้จดทะเบียนปี ห้าสี่นะครับผมตัวเปล่านะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวเปล่าเอาไป แสนแปดพอครับคันนี้ นะครับ คันต่อมานะครับเป็นคูโบต้ารุ่น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตัวเปล่านะครับ อันนี้ขายตามสภาพนะครับมีเล่มนะครับเล่มปีห้าสี่นะครับผมตัวเปล่า พวกเกียร์พวกระบบ โฟร์ wheel ใช้ได้ปกตินะครับแต่เครื่องจะมีไอนะครับคันนี้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ นะครับ คันนี้เป็นรถไถรุ่น B นะครับรุ่นเล็กไว้เข้าลงอ้อยนะครับ รถไม่เคยลงนานะครับคันนี้ ใช้งานสามร้อยกว่าชั่วโมงนะครับรถสวยๆสภาพ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มปีหกหนึ่งนะครับผม ต่อไปเป็นเครื่องอัดฟางนะครับคูโบต้า เอช บี หนึ่งสามห้า นะครับ อันนี้เผาเดิมสวยๆพร้อมใช้นะครับผม ตัวนี้ สองแสนกับห้าพัน บาทนะครับผม ตัวนี้ก็ เอช บี หนึ่งสามห้า นะครับ อันนี้ก็พร้อมใช้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สวยทุกตัวนะครับผม พร้อมใช้ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะถูกกว่าเขาหน่อยเพราะว่า ตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับฝาตรงนี้นะครับ ก็เลยลดราคาไป ตัวนี้เป็น เอช บี หนึ่งสามห้า เหมือนกันนะครับ สองแสน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ใช้งานแค่ฤดูกาลเดียวนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อมาเป็นรถเกี่ยวนะครับผม รถเกี่ยวคูโบต้ารุ่น ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ จดทะเบียนปี หกสิบ นะครับผม คันนี้เครื่องมีควันนะครับ ขายตามสภาพก่อนนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนเลยนะครับ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ เล่มปี หกสิบ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เดิมๆนะครับ แต่เครื่องมีควันนะครับ ตามสภาพก่อนเก็บงานนะครับ ราคานี้ เข้ามาดูได้นะครับ อยู่อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม พวกอุปกรณ์ผานไถพวก ผานนะครับ ผานพวน ผานบุกเบิก ก็มีหลายตัวอยู่ครับ อยู่ทางหน้าบ้านนะครับ ไม่ได้พาไปดูนะครับ แนะนำสินค้าก่อนนะครับ อันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับผมขอผู้ติดตามสองคนนะครับ ช่องเราช่องใหญ่ ผู้ติดตามสองคน <laughs> สักวันเราจะโตนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับลืมแนะนำร้านนะครับ อยู่อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พิกัดร้านก็พิมพ์ใน Google Map ครับ อูวันชัยการช่างนะครับ อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ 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 แปด หนึ่ง แปด นะครับ เข้าเข้ามาดูมา ทดลองขับได้ทุกคันนะครับผม เข้ามาดื่มน้ำเย็นๆนะครับผม ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ